เขาหว่านข้าวแล้วค่ะ นาปีเนาะจ้ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ มีเสียงรถรบกวนบ้างอะค่ะ มาเรื่อยๆ นี่ค่ะ ติดกับอำเภอสังขะเลยค่ะเนี่ย เขตเลย เขตอำเภอสังขะ เขาหว่านข้าว ปีนี้แล้งค่ะ ฝนยังไม่มีเลย น้ำยังไม่มีเลย ธรรมชาติมากๆเลย กำลังเขียว ขึ้นประมาณได้คืบหนึ่งแล้วค่ะ ข้าวหอมมะลิ ผ่านมาก็จะหอม ถ้าก็โตกว่านี้ออกดอกยิ่งหอมค่ะ หอมตั้งแต่ตอนเขาเป็นต้นอยู่เลย พา FC มาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ นาหว่าน สมัยนี้เขาไม่ดำแล้วค่ะ ยาก ถ้าดำก็ต้องใช้รถละ คนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ คือเป็นการแบบใช้เวลาน้อยอะค่ะ รวดเร็วเนาะหว่านเอา ง่ายดี เมื่อก่อนดำเนาะ โอ้โหสมัยเด็กๆดำนา กว่าจะเสร็จเดือนกว่า กว่าจะเสร็จ โอ้โห40 ไร่กว่าจะเสร็จเดือนกว่าเลย หลายคนด้วยนะ ดินก็แข็ง ดินทรายเนาะจ้ะทำไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ นี่เต็มๆ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรวันนี้ พอดีผ่านมาไปธุระ นี่ค่ะ ชมใกล้ๆ นี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ที่มารับชม ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ